คลิปที่แล้วเนี่ยผมมาบอกทุกคนไปว่าผมจะมาสรุปทริป fukuoka ของเรา เจ็ดวันหกคืน ดูซิจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสรุปทริป fukuoka เจ็ดวันหกคืนของเรา เรื่องค่าใช้จ่ายนะว่ามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั๋วเครื่องบิน โรงแรม พาสไวฟงไวไฟอะไรต่างๆ ดูซิว่าเราเนี่ยหมดค่าใช้จ่ายในช่วง low season ไปเท่าไหร่กัน สำหรับทริป fukuoka low season ของเราเนี่ยเราเริ่มเดินทางเนี่ยนะครับก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วเรากลับก็คือวันที่ หก มิถุนายนนะครับ เราจองล่วงหน้าแค่ประมาณเดือนเดียวเอง ส่วนสายการบินขาไปเนี่ยของเราอ่ะจองได้ที่ thaivietjet นะครับ ไม่ใช่เวียดนามแอร์ไลน์นะ thaivietjet thaivietjet ของเราเนี่ยต้องไปขึ้นที่สุวรรณภูมินะครับ เที่ยวบินของเราออกเวลาเที่ยงคืนครึ่ง และไปถึงที่ fukuoka เวลา เจ็ดโมงห้าสิบห้านะครับระยะเวลาเดินทางของเราเนี่ยก็โดยประมาณคือ สี่ ชั่วโมงนะ แต่ที่เราไปถึง fukuoka เจ็ดโมงห้าสิบห้าเนี่ย เพราะเวลาที่ญี่ปุ่นน่ะเร็วกว่าเรา สอง ชั่วโมงนะครับ ด้วยความที่เราจองผ่าน ทริป ดอท คอม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเว็บไซต์จะหาเที่ยวบินที่ดีที่สุดที่เราต้องการให้ ขาไป thaivietjet ขากลับอ่ะเรากลับที่แอร์เอเชียนะ เที่ยวบินแอร์เอเชียสำหรับขากลับเนี่ยเรากลับเช้ามากๆเลยนะครับ น่าจะเป็นเที่ยวบินแรกเลยนะผมไปเนี่ยเปิดสนามบินเลยนะ ก็คือสนามบินเปิด แปดโมงครึ่ง เอ้ยไม่ใช่ตีห้าครึ่ง ผมก็ไปรอมาก่อนเลย เที่ยวบินของเราขึ้น แปดโมงสิบห้า และมาถึงที่ดอนเมือง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที สรุปค่าใช้จ่ายใน part ของตั๋วเครื่องบินนะครับ ตั๋วเครื่องบินอันนี้ไปกับ สอง คน รวมน้ำหนักกระเป๋า อ่า สิบห้า กิโลกรัมขาไปและ ยี่สิบ กิโลกรัมขากลับนะครับ ก็คือ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทจองผ่าน ทริป ดอท คอม นะ คราวนี้เราก็มาถึง part ของโรงแรมกันนะครับ ผมจองผ่าน Agoda นะ โดยช่วงเวลาที่เราจองเนี่ยเราพยายามหาโรงแรมโดยมีเงื่อนไข สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายต้องไม่แพงจนเกินไป และ สอง การเดินทางต้องสะดวกนะครับ หาไปหามาเรามาสรุปได้ที่นี่เลยครับ พาซ่าโฮเทลพรีเมียม tenjin เห็นไหมชื่อก็บอกแล้วน่าจะอยู่ใกล้สถานี tenjin นะครับ เราจอง หนึ่ง ห้องนะ สอง คืน ห้อง semi double ปลอดบุหรี่ ผมตีเป็นเงินไทยให้เลยแล้วกัน หก คืน ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ แต่อย่าลืมถ้าเรามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะ เขาจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษีบำรุงท้องถิ่นที่โรงแรมจะเก็บกับเรานะครับ สอง คนสำหรับ หก คืนนะ ผมเสียไป หกร้อยห้าสิบ บาท คราวนี้เรามาดูกันว่าโรงแรมพาซ่าโฮเทลพรีเมียม tenjin เนี่ยอยู่ใกล้กับสถานี tenjin มากแค่ไหนนะครับ ดูตามแผนที่ได้เลย ถ้าเดินนะเราใช้เวลา แปด นาทีระยะทาง เจ็ดร้อย เมตรเองครับ โคตรสะดวกเลยครับ ค่าใช้จ่ายต่อไปเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางหลักเลยนะครับ ที่ผมดูมาในทริปนี้นะ ผมจะเที่ยวเอ่อผมจะเที่ยวแค่คิวชูฝั่งเหนือเท่านั้นนะครับ ในแผนของผม ผมจะไปเที่ยว หนึ่ง kumamoto สอง ยูฟูอิน สาม อ่าโมจิโกะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย pass ที่เราจะซื้อก็คือ kyushu North Pass นะครับ เป็นของ JR ผมซื้อผ่าน Klook นะครับ เค แอล โอ โอ เค ค่าใช้จ่าย สอง คนนะ pass สำหรับ สอง คน ห้าพันสามร้อย เอ้ย ห้าพันสามสิบสี่ บาทครับ ส่วนที่เที่ยวอื่นๆนะครับ ตามคลิปแบบที่ผมเคยลงไว้ก่อนหน้านี้ เราไม่ได้ใช้ Kyushu North Pass ของ JR แล้วนะ เราเลือกใช้การเดินทางก็คือ หนึ่ง Subway ของ fukuoka เอง และ สอง subway ของนิชิเทนสึครับ การเดินทางไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่เราแค่เติมบัตร อ่า ซุอิกะ บัตรซุอิกะเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป ผมใช้มาตั้งแต่ทริปแรกที่โตเกียวเลยนะครับ ส่วนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเติมบัตรซุอิกะมากน้อยแค่ไหนนะ อยู่ที่การวางแผนการท่องเที่ยวของแต่ละคนเลยนะครับ อันเนี้ยผมไม่ได้กะเกณฑ์แล้วก็จะไม่ได้รวมอยู่ในค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ มาถึงการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกนะครับ เราอยู่ญี่ปุ่นโทรศัพท์เราใช้ไม่ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกที่จะเช่า Pocket Wi-Fi เราก็ดูหลายยี่ห้อนะครับ แต่เรามาสรุปสุดท้ายเนี่ยด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่ค่อยแพงมาก Smile Wi-Fi เจ็ดวัน หนึ่งพันห้าสิบ บาท หรือตกวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ เราเช่าผ่าน เค แอล โอ โอ เค เหมือนกันนะครับ เหตุผลที่เราเช่า Pocket Wi-Fi ล่ะครับ เป็นเพราะว่าเราต้องการอินเทอร์เน็ตแบบ Unlimit ผมพยายามหาที่เป็นแบบซิมแล้วนะครับ หาไม่เจอเลย แต่ถ้าเพื่อนๆหาซิมการ์ดที่เป็นแบบ Unlimit ได้เนี่ย ช่วยแชร์มาด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะลองใช้ดูนะ เราจะเที่ยวได้อย่างอุ่นใจได้ยังไงล่ะครับ ถ้าเราไม่มีประกันการเดินทางนะ ผมเลือกบริษัทนี้เลยครับ ใช้มาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว สมโป๊ะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ผมซื้อแผน B สองคน ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ แปดร้อยหกบาทจุดสี่สี่สตางค์นะครับ เอา แปดร้อยหก บาทแล้วกันอะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ผมจะไม่ได้รวมอยู่ในส่วนที่คิดให้เพื่อนๆดูนะ ที่จะคิดให้เพื่อนๆดูจะเป็นหลักๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินเอง ค่าที่พัก ค่าพาสหรือว่าค่าเดินทางท่องเที่ยวนะครับ แต่ส่วนในเรื่องค่ากิน ค่า shopping ค่าขนม หรือซื้อของฝาก อันนี้เพื่อนๆต้องไป manage เอาเองนะครับ สรุปค่าใช้จ่ายหลักๆนะครับ ในการเดินทาง สอง คนสำหรับทริป fukuoka ช่วง Low season เจ็ดวัน หก คืนของเรามีตามนี้เลยนะครับ ตั๋วเครื่องบิน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ค่าที่พัก หก คืน หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบสี่ บาท ภาษีท้องถิ่น หกร้อยห้าสิบ บาท คิวชู North Pass นะครับ สาม วัน ห้าพันสามสิบสี่ บาท Pocket Wi-Fi Unlimit เลยนะ เจ็ด วัน หนึ่งพันห้าสิบ บาท และที่สำคัญประกันเดินทางของสมโป๊ะ แปดร้อยหก บาท รวมทั้งหมดเป็น สี่หมื่นสี่พันสามสิบสี่ บาทครับทุกคน เฮ้ย มาเที่ยวญี่ปุ่นน่ะตั้ง สี่หมื่น กว่าบาท มันไม่ถูกเลยนะในช่วง low season เนี่ย แต่ผมอยากให้เพื่อนๆเราไปหาข้อมูลนะครับ ช่วง high season ราคานี้นะครับ คูณสองไปได้เลย ประมาณ แปดหมื่น บาทสำหรับการมาเที่ยว สองคน ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก เผลอๆนะครับ ยังไม่ได้ค่าพาสเลย ผมหวังว่าคลิป fukuoka ของเราเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะมาเที่ยวญี่ปุ่นในช่วง low season นะครับ ใครบอกว่าช่วง low season ของญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีอะไรให้เที่ยวเลยไม่จริงนะครับ อากาศร้อนเหรอ นิดเดียว ฝนตกมากเหรอ นิดๆหน่อยๆครับ ช่วงที่ผมมาเนี่ยทุกอย่างโอเคมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ ใครใช่ก็ช่วยกดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วไปดูกันซิว่าในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน แต่ตอนนี้ขอไปเที่ยวที่ไทยก่อนนะครับ